หากมีรถไฟบนฟ้า ขบวนหนึ่งวิ่งไปทั่วสุริยะ มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันเถอะที่รัก yeah, oh, oh. นั่งจากดาวอังคารไปหยุดที่ดาวพลูโตหน่อยดีไหม ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวเปลี่ยวหัวใจ การจะออกเดินทางที่ไม่มีช่องงาน
เดินทางมาขึ้นรถไฟ Royal Blossom กันนะคะ อันนี้เป็นรถไฟที่ประเทศญี่ปุ่นก็ให้เรามา renovate ใหม่หมดทั้งลำสวยงามมาก ตอนนี้กำลังขึ้นรถไฟกันแล้วนะคะ คณะทัวร์ทั้งหลาย รถไฟกันแล้วนะคะ ให้ชมวิวได้ เป็นประตูเปิดปิด
และความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน
ห้องน้ำ
ไปเธอไป
สะอาดดูดีมาก
โบกี้ระดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะร้องลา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  ไปด้วยกัน
ของเราวันนี้แล้วก็
อันนี้คือถึงที่นั่งของเรานะคะ ที่จองไว้
ไม่ต้องกังวลนะที่นี้วันนี้ดูมานี่เพราะว่ารถไฟของฉันก็เคลื่อนในรักไปเหมือนเฟอร์รารี่
ก็จะอยู่ใกล้กับที่นั่งดูวิวได้ด้านนี้ ทานกาแฟไปด้วยก็ได้ จะมีห้องกาแฟอยู่ด้านใน
เพียงสักครั้งเธอเชื่อใจทุกๆคำที่ฉันได้พูดไป ถ้าหากเธอยังไม่ get ก็ please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มันของทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว Leo R S ระยิบระยับแต่เป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปเพราะไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงและนั่งคลอเคลียร์ตามก้าวจะทัดแสนตะการ ไปไปด้วยกันไหม ไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah. บอกลาความจริงอันโโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกี้ระดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะร้องลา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  ไปด้วยกัน
เลยอ่ะ เออ ห้อง VIP อันนี้คือห้อง VIP นี่เป็นห้อง VIP หมดเลยนะคะ คือห้อง VIP นะคะ มีแต่ลูกค้า VIP ทั้งนั้นเลย สวยๆทุกคนเลยห้องนี้เขาคัดเลือกมาแล้ว <laughs> นี่นะคะ ลูกค้า VIP อีกหนึ่งท่าน
หากมีรถไฟบนฟ้า ขบวนหนึ่งวิ่งไปทั่วสุริยะ มันก็คงจะดีนะ
เคลื่อนออกจากหัวลำโพงแล้วนะคะ
ดาวอังคารไม่อยู่ที่ดาวพลูโตหน่อยดีไหม ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวเปลี่ยวหัวใจ ถ้าเจ้าเดินทางก็ที่ไม่มีช่วงงานกันคืนเป็นเรื่องขึ้นลมที่ไหลทะเลมันจะถูกวงเวงไปเลยเท่าไร แสงตะวัน แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเล
เรื่องกาแฟเนี่ยผมก็ รับผิดชอบเองนะไม่เกี่ยวกับรถไฟนะการรถไฟ
อยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอบไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอเคลียร์กับการทิวทัศน์แสนตะการ ไป ไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดู
ร้านกาแฟ เตรียมกันมาเองนะคะ
อร่อย
เพราะว่าคุณเต้เขาลืมนะคะ โชคดีที่เตรียมกาแฟมาเอง อันนี้ได้นั่ง VIP กันนะคะ
นะคะ VIP ค่ะ
ทั้งหนึ่งทั้งสอง บรรยากาศดีมากที่คุณปัญญาน่าจะเอาคอมมานั่งทำงานที่นี่ได้เลยนะคะบัญชี
เปิดออฟฟิศตอนนี้เราจะ
ใช่
วันนี้เรามาเปิดออฟฟิศ
อ๋อใช่ใช่
วันนี้เป็นผู้บริหารนั่งผู้บริหาร
เดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดออฟฟิศบนรถไฟ แม่ happy มากเลยนะคะ นั่งสบายไหมคะคุณแม่ สบายค่ะ แม่บอกนั่งสบาย
เพราะว่ารถไฟของฉันขับเคลื่อนด้วยรักไม่เหมือนเฟอร์รารี่ฉันแค่คนเพ้อฝันที่รอจะบอกฝันดีไม่อยากจะฉุดรั้งก็เชื่อ my honey ฉันจะคอยพักดีไม่เหมือนกับพวก
ยายป้อมมาเที่ยวด้วยนะคะนี่ดูกระเป๋าคุณยายป้อมแล้วก่อนทำซะสวยเลยนะคะ กินได้นอนดีคือชีวิตที่มีความสุขคุณยายป้อมอ่ะแม่พาเพื่อนมาเที่ยวด้วย แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปร้านอาหาร ไม่บอก
กำลังจะไปร้านอาหารคุณพี่ชื่อเจ๊อะไรคะ
เจ๊เชงค่ะ
เจ๊เชงที่เป็นคนที่แบบมาเที่ยวเก่าแก่ที่สุดเลย
แน่นอนค่ะ
และเจ๊คนนี้ชื่ออะไรคะเจ๊ ค่ะเจ๊เขาอายุ
ขาประจำ
เท่าไหร่นะคะ
83 83
นี่เขาเรียกสวแต่ไม่ใช่สูงวัยนะคะสวยสมวัย
อ่า
ทั้งคู่เลยนะคะสวยสมวัยทั้งคู่ นี่เราก็นั่งป๊อกป๊อกมากันนะคะ
ไว้เนิ่นนาน ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกี้ระดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะร้องลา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  ลา ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
ตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่นะคะคนสวยสองคนก็มาร่วมโต๊ะกับเรานะคะ
ไม่ได้ค่ะ
อันนี้เขากลายเป็นสวยสุดของโต๊ะไปแล้วค่ะ
แน่นอนค่ะ
<laughs> นะคะเป็นวิดีโอนะคะแม่ หันหน้ามาหน่อยค่ะคุณแม่ โอเคดูเจ๊เชงก็เป็นตัวอย่างนั่น
ขบวนหนึ่งวิ่งไปทั่วสุริยา มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันเธอที่รัก นั่งจากดาวอังคาร
เที่ยวตลาดเที่ยวตลาด นี่ก็แช่เมืองเพชรนะคะ
เดี๋ยวเราก็ได้กินบนรถไฟ
สี่ชุด ได้จ้ะขายดีขายดีมาก
ดี
อยู่ปลายอาณาเขต สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอเคลียร์กับการทิวทัศน์แสนตะการ ไปไปด้วยกันไหม ไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย บอกลาความจริงอันโหดร้าย
หน้าคนขาย
ความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน
ขนมปังก็น่ากิน
ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกี้ระดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะร้องลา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  ไปด้วยกัน
ข้ามได้น่ะ ข้ามไปฝั่งโน้นมีวัดพระมหาธาตุ เที่ยวได้
วันนี้มาเที่ยวตลาดเพชรบุรีกันนะคะ
เธอไม่ต้องกังวลนะที่นี้วันนี้ต้นไม้นี่เพราะว่ารถไฟของฉันก็เคลื่อนในรักเหมือนเฟอร์รารี่ฉันแค่คนขับฝัน
เป็นไม้เต็มมือ
ข้าวแช่แม่ออนจ้า
ค่ะซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมา
จ้า
อันนี้ลูกตาลลอยแก้วมาครบ
ร้านแม่ออน ชุดละ 40 บาทเอง
ค่ะ เจ้าดัง
เชื่อใจทุกๆคำที่ฉันได้พูดไป ถ้าหากเธอยังไม่ get ก็ please don't walk away
แล้วอันนี้มันไม่เหมือนชาวบ้านนะ
จะพาไป Milky Way
ตัว
ของทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว L R S ระยิบระยับแต่เป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงและนั่งคลอเคลียร์ตบก้าวจะทัดแสนตะการ ไปไปด้วยกันไหม ไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกี้ระดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะร้องลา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  ไปด้วยกัน โอ้ ไปด้วยกั หากมีรถไฟ
มาถึงสถานีหัวหินกันแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สีสันโอ้โหสดใส
มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันเถอะ
ตลาดน้ำหัวหิน3,000นามนะคะ มาถึงแล้ว
นั่งจากดาวอังคารไปอยู่ที่ดาวพลูโตหน่อยดีไหม
ถ่ายเจ้หน่อย61เจ้คนนี้61นะคะ
71ค่ะ 10 ปีฝากธนาคาร
ด้านนี้เท่าไหร่กันเนี่ย
ผม25เอง
โอ้โหไม่น่า smart มาก
แสงตะวัน แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว Leo R E S ระยิบระยับและเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตในสุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงและนั่งคลอเคลียร์กับการจุดทัดแสนตะการ ไป ไปด้วยกันไหม ไปเจอวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกิงระดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะรอมา ไปด้วยกัน เธอไม่ต้องกังวลนะทีนี้ we need the money เพราะว่ารถไฟของฉันขับเคลื่อนด้วยรักไม่เหมือน Ferrari ฉันแค่คนเพ้อฝันที่รอจะบอกฝันดี ไม่อยากจะฉุดรั้ง 'Cause you're my honey ฉันจะคอยรักดี ไม่เหมือนกับพวกนั้นที่มันไม่รักดี เลยอยากขอแค่เพียงสักครั้งเธอเชื่อใจทุกๆคำที่ฉันได้พูดไป ถ้าหากเธอยังไม่ get ก็ please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่ท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว Leo R E S ระยิบระยับและเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตในสุดของจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไป รอไปกับเธอยิ่งเธอคนเดียวเท่านั้นพอรอมาแล้วนั่งรอเพียงกับการที่ชัดแสนตะการ ไปด้วยกันไหมไปเจอวันที่ดูไร้จุดหมาย
อันนี้ที่นั่งเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็
กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ ค่ะ
ลาก่อนหัวหิน
ค่ะ เป็นวิดีโอไปเลย นะคะแถวนี้จะเป็น VIP นะคะ <laughs> แอบถ่ายลูกค้า VIP นะคะเป็นห้องกาแฟ
หากมีรถไฟบนฟ้า ขบวนหนึ่งวิ่งไปทั่วสุริยา มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันเถอะที่รัก yeah,
ใครมีกล้องก็เก็บบันทึกวิดีโอก็ได้นะครับมองไปทางขวามือนะ
ใช่ไหมด้านนี้ไหม
มองไปทางขวามือนะนี่นะสะพานสูงแห่งแรกของประเทศไทยเมื่อเช้าเรามาใช่ไหมครับเรามาสะพานสูงขาไปแต่ขากลับเนี่ยเรากลับ
อ๋อเนี่ยสะพานนะ อ๋อเนี่ย
ทะเลพระจันทร์จะดูวังเวงเป็นไรเท่าไร แสงตะวัน แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว Leo R E S ระยิบระยับดูเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอเคลียร์กับการทิวทัศน์แสนตะการ